สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ Hide Hunter ใน part ที่ 2 นะครับ ใน part นี้ B จะเป็นผู้ล่าและที่เหลือจะเป็นผู้ถูกล่านะครับผม ในเกมนี้บอกเลยว่าสนุกมากๆฮะ ยังไงไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนจะไปรับชมเกมไปดูกติกาก่อนนะครับเผื่อเป็นคนที่ยังไม่ได้ดู part แรกนะฮะ การเล่น Hide Hunter ในรอบนี้นะครับคือการซ่อนแอบ โดยจะมีฝั่งผู้ล่าและฝั่งผู้หลบซ่อนฮะ โดยผู้ล่านั้นสามารถแปลงร่างเป็น NPC หรือสัตว์ที่อยู่ใน map นี้ได้ และภารกิจหลักก็คือต้องคอยตามหาเหล่าผู้หลบซ่อนที่อยู่ในหมู่ NPC ให้ได้ ซึ่งบอกเลยครับว่า NPC ที่เนี่ยเยอะมากๆฮะ ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่ผู้ล่าหาผู้หลบซ่อนไม่เจอ ผู้ล่าจะได้รับอุปกรณ์พิเศษที่สามารถเปิดตำแหน่งของผู้หลบซ่อนได้ ส่วนผู้หลบซ่อนนั้นจะกลายเป็น NPC ตั้งแต่เริ่มเกม และต้องคอยทำตัวให้เนียนที่สุด และทำตัวให้เหมือน NPC ให้มากที่สุด เพื่อไม่ให้ถูกจับได้ครับ เราไปรับชมเกมกันดีกว่าฮะ โอเค
รอแปลงร่างก่อนแล้วกัน กลัวตายอีก
เดี๋ยวเกมนี้ผมวิ่งโชว์เลย
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่ว่ามีคนจุก
เอาปะล่ะเอาปะล่ะอย่าอยู่นิ่งนะปะล่ะ
จะรอชมเดี๋ยวจะรอชม
เดี๋ยวตายคนแรกนะ
ผมวิ่งโชว์เลยเกมนี้บอกเลยว่าชิลๆเด็กๆเด็กๆยังแบบว่า สบายๆอ่ะ เจอคนเนี้ยคือ
แล้วแปลงร่างยังไงอ่ะ
ใช้สมุดเด
ใช้สมุดครับ
อ๋อ
นี่คือยืนหัวโดดๆให้เห็นเลยอ่ะแบบไม่ต้อง อุ้ย น่ะยังไม่เห็นเลยเห็นปะชิลจัด
เฮ้ย
นี่ขนาดวิ่งแบบไม่หยุดเลยเนี่ย
นี่ขนาดแบบว่า you spin me head ลายลาวลายลาว
ไม่เชื่อ รู้ว่าอยู่นิ่งแล้วก็หลบกลัวอยู่
เนี่ยนี่ขนาดหมุนตัวเยอะๆเนี่ยยังไม่เห็นเขายังไม่เห็นผมเลยอ่ะ
นี่ขนาดแบบขี่ม้าด้วยเนี่ย
เขาว่าเขาเจอเธอแล้วว่ะ
เขาว่าเขาเห็นคนที่กลายเป็นไก่ว่ะ
เขาว่าเขาเจอเธอแล้วว่ะ
เออว่ะเดินมาขนาดนั้น
You spin me head ลายลายลาย อะไรนะอะไรนะไอ้โดดดีกว่าไอ้ยังดีกว่าไอ้โดดไม่ได้ยังไอ้โดดดีกว่าไม่ได้ ไอ้
ไหนวะอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนวะ
โดดดีกว่าเอ้ยไปละไปแล
อยู่ตรงต้นไม้ให้ญ่อะตอนเนี้ย
ว
เออ
เขาวิ่งมาแล้วว้าว
เฮ้ยใครอะใครอะใครอะ
เออ
ไปแล้ว
ให้โอกาส
ไป
อ้า
ให้โอกาสอ้าว
แล้ว อ่อนเกิน
ฮะว่าไงนะ
อ่อนเกิน
พี่ไว้อ่อนเกินแต่พี่ไว้พามาหาผมนะ
อะไรจะชิวขนาดนั้นเดินกลางทะเลเลยเหรอ
ว่าไงนะ
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าโอ้โหมัน ไปแล้วโว้ย จุกจุกจุก จุก
ขึ้นมาแล้วพี่บีเขาขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาแล้ว เขาวิ่งมาทางหมู่บ้านแล้วเขาวิ่งมาทางหมู่บ้าน
โอ้
วิ่งมาทางหมู่บ้านเออ
เห็นแล้ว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 
เขาวิ่งยาวเลยเขาวิ่งยาวเลย
ปาดาบได้นี่ตายแล้วนะ
นี่พวกไหนเนี่ย
เขาเลี้ยวซ้ายเขาเลี้ยวซ้าย ต้องสักคิวแล้วจังหวะนี้ต้องสักคิวแล้ว
ชิวเกินชิวเกิน ชิวเกินพี่
เกิน
เขาวิ่งตรงไปเขาวิ่งตรงไป
ว้าว อีกคนนึงก็วิ่ง วิ่งกันมั่วหมดแล้วใครเป็นใครแล้วตอนนี้
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เล็งอยู่ดังกระโปรงขาว
เขาวิ่งไปไหนแล้ววะพี่บีเขาวิ่งไปไหนแล้ว
โอ้ยล่วง
อ้าว เหมือนจะหลุดแล้วนั่นหรือเปล่า
อ๋อหลุดแล้วเหรอ หลุดแล้วเหรอ
เขาหาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
อะไรวะน่า
เฮ้ยไปเร็ว ดิเดตัส
เฮ้ยเอาว่ะต้องวิ่งวนรอบเรือกันเฉยเลย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่า NPC ตัวนี้มันขี้โกงเนี่ยวิ่งเร็ว
เออ
เต็มติดเลยเต็มตูดเลยเฮ้ย
เออ เออ
เฮ้ยเขากดใช้ item ป่ะเขากดใช้ item
ใช่เหรอ
หาต่อหาต่อ
เฮ้ยเราดึงเวลาไป4 นาทีได้เห็นป่ะเฮ้ยถือว่าได้อยู่
โอ้โหสุดยอดสุดยอด นี่มันเทพจุกนี่นา
ไม่มีคนอยู่ตรงนี้
ไม่ไหวขำไม่ไหว
โอ้ยแล้วเขาลากมาใส่ผม
มีคนอยู่สะพานมีคนอยู่สะพาน
เห็นละเห็นละเห็นละ เห็นละเห็นละใครอะใครอะวิ่งใหญ่เลยนะ
นี่เพิ่งนี่คนดีคนดีนี่คนดีนี่คนดีนี่คนดี
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไปไหนไปไหน
นี่คนดีนี่คนดี นี่คนดี คนดี ทุกคนช่วยด้วยพี่บีพี่บีพึ่งพี่บีผมชีวิตสุดท้าย
เตตัวสีดำเตตัวสีดำ
เดี๋ยว ไปทำอะไรเหลือชีวิตสุดท้ายแล้ว
เหลือชีวิตสุดท้ายแล้วอย่าพึ่ง
เต
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอางี้เอางี้เต้เต้อยู่นี่ก่อนพี่ไม่ฆ่าเต้
อย่าดิอย่าดิโอ้โหอะไรนะ
เต้พาไปเจอแม็กกับมิกหน่อย
โอ้ยสบายเลย ชิวๆเลยพี่บี
รู้เหรอว่าอยู่ตรงไหน
พี่จะเลี้ยงเต้ไว้
เนียนโคตรๆแล้วตอนนี้
นี่ตรงนี้ตรงนี้ แม็กอยู่ตรงนี้แม็กอยู่ข้างล่างสะพานนี่
ไหนไหนไหน
โอ้ยเดี๋ยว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 
ใช่เหรอ
แปลกละแปลก
นี่แม็กอยู่นี่เสื้อสีเขียวเสื้อสีเขียวแม็กอยู่นี่
โอเค
อย่าพี่
นี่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 ที่เดินมาน่ะที่เดินขึ้นมาน่ะ ที่เดินขึ้นมา
อย่ามาหลอกพี่
จริงๆจริงๆลองไปใกล้ๆดิ
อย่าหลอก
นี่นี่นี่นั่นนั่นนั่นตัวนั้น
หลอก
จริงๆอันนี้จริงๆ
อืม
พี่บี พี่ไว้ทำยังไงพี่ไวๆวะพี่ไว้ฮัลโหล
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยว
จริงด้วย
นั่นใครอ่ะแม็กป่ะน่ะ
หวัดดี
เขาเห็นผมเขาสแกนเจอผมไปนะ
พี่บี
อื
แก๊สแก๊สแก๊ส
ม
เขาจำชุดผมได้แน่เลยไหมนะ
ที่คาดหัวสีเหลือง
พี่มีใครมาพี่ชอบไปอยู่บน
เป็นอะไรกับตรงเรือป่ะเนี่ยวิ่งวนอยู่ตรงเรือหลายรอบ
มันจุกได้อะ
โอ้โห
อย่า
รู้เลยนี่ใครเนี่ยนี่เต้เนี่ยมีคนเดียวที่รู้เดี๋ยววิธีการขึ้นอย่างเงี้ย เฮ้ยเนียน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 
เฮ้ย จุกลบ
360 360เล่นเด็ดบายไปเยอะ อย่าจุก360 360อย่านัวนัวนัว NPC เรียบร้อยหนึ่งหัวใจหนึ่งหัวใจอย่าทำผมนัวนัว
อ้าตีผิด
NPC นัว NPC นัว
ออกมา ออกไป
ไม่นะ
ที่คาดผมสีเหลือง
เฮ้ยเป็นความคิดที่ดีนะ แล้วไปแอบตาย PC เยอะๆแล้วให้พี่บีตีแล้วพี่บีก็เสียเลือดแล้วตายแล้วเราก็ชนะว่ะ
จริง
เออว่ะ
มานะปรมาจารย์สอน
อือหือ
ขึ้นเถาวัลย์นะ ในกด F5 ก่อนกด F5 ก่อนจะได้ดูง่าย
อือหือ
แล้วก็กด Space Bar แล้วก็
โอ้ย
อ๋อ
ไปทางนี้ไปทางนี้
อ๋อโอเคโอเค
นี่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  เต้เร็วๆพี่บีขึ้นไม่ได้อย่าตกนะอย่าตกก็ตกตาย
อะไรนะกด F5 กด space ดีนะ
ว้า
เจออีกหนึ่งคนละแม่นางกระโปรงขาว
โอ้อุตส่าห์วิ่ง
อุ้ยพี่เต้ตายแล้วเหรอ
เฮ้ย เจอเต้แต่ไม่เจอนี่
หนูโดนไล่ค่ะ
แม่นางกระโปรงขาว
พี่บีปาดาบได้ปะ
ไม่ได้หวั่นไส้มากเลยเนี่ย
เผลอดูพูดอย่างนี้ดูทรงรอบหน้าอาจจะมีก็ได้นะ
เขาไล่หนูค่ะ
พี่บิ๊กขึ้นยากเกินลงมาเถอะ
เงอ
เขาไล่หนูอยู่เขาไล่หนูอยู่
ลง ลงก็ได้ลงก็ได้
อ่า
ลงแล้วลงแล้ว
พี่มิกไม่ยอมลงพี่มิกเหลี่ยมพี่มิกเหลี่ยม
ตาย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 แน่ตายแน่ลงมาลงมาทำไมลงมา ลงมาทำไม ตายอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เฮ้ยเท้าผมวิ่งแล้ว โอ้ยติด
เดี๋ยวตอนนี้เหลือไอ้
เอ้ย
เฮ้ยตอนนี้เหลือใคร
เอ้ย
เจ๊เกอย่าเพิ่งเจ๊เกอย่าเพิ่งเจ๊เกอย่าเพิ่งเจ๊เก
เต้ช่วยด้วยเต้เต้จัดการเต้
เออ
เฮ้ยโหดร้ายมาก
ไปไหนแล้วอ่ะ
เอาดีไปแล้วพี่มิกกันนู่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 น
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย
สากกระโปรงขาวสากกระโปรงขาว เฮ้ยหายไปอีกแล้วอ่ะไปเล่นทะเลแล้วมั้งเนี่ย
สาวกระโปรงเหี่ยนต้องรีบไปเรียนแล้วบ่ ไปแล้วโว้ย สาวมองผม ไม่มีคนมองหน้าผมด้วยอ่ะเขาตามผมมา
ไหน
นี่กลางเรือเลยเนี่ย
เต้จัดการไปพี่จะดูมิกกับแม็กเอง
ไปแล้ววู้ฮู้
เฮ้ย ได้อุปกรณ์ช่วยเหลือแล้ว
แต่หลอกเหรอเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ยังหาเลย
เกือบแล้วเกือบโดดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่าหน้าตาคุ้นๆ
ไปแล้วโว้ย อ้าวเจเคหายอ่ะ
เหมือนจะไม่ค่อยชัด
โอ้ยผ่าไม่หยุดเลย
ทำไมมันเห็นบ่อยจังเลยเนี่ย
ไปแล้วโว้ย ไปแล้วโว้ยสาวกระโปรงขาว
ไหนแล้ววะ พี่มิกหาย
อืม
โอ้โห
แล้วตอนนี้เหลือใครบ้างเนี่ย
อย่า ผมเป็น hunter
เหลือมิกแม็ก
งั้นก็เหลือ3เอ้ยใช่ป่ะ
เฮ้ยผมตายแล้วผมตายแล้วพี่ผมตายแล้ว
2
ไม่เชื่อ
อ๋องั้นเหลือ 2
hunter อยู่ ผมตายแล้วเมื่อกี้โดนตีตายไปแล้วพี่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วตีเดียว
ก็พี่ นี่ผมโดดต้นไม้ตายสองหัวใจเมื่อกี้ โดนเบอร์รี่กัดหนึ่งหัวใจ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เชื่อ เฮ้ยนี่ไงพี่เห็นมีสองคน
โอ้ยสอนเนียน เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วเว้ย เฮียเฮีย
อ้าฮ่
โอ้ยพี่เก่งจังอ่ะ
ว้าย เฮีย
า
ไปแล้ว
ใครอ่ะ
ไอ้แง่
ใครอะครับ
แม่สาวกระโปรงขาวมีแถวนี้ไหมมีไหม
ใครอะครับ เฮ้ย
เฮ้ยแม่สาวกระโปรงขาวไม่มีเลยเหรอโอ้โหไปอยู่อะไรกับเสาไฟวะน่ะ
ช่วยด้วย
พ่อหนุ่มมาฟังช่วยพี่ด้วย
ขายได้หู
โอ้ยไม่เหรอยิ่งคนตายเยอะมันยิ่งมีสแกนเยอะไม่นะ
พ่อหนุ่มบอกฟัง
โอ
พี่บี
้
นู่นพี่บี
ไหนไหนไหนเอ
พี่บี
อ
อย่าพี่ไว้พี่อย่าตายนะพี่
หนีอยู่
จุกไว้พี่
อุ้ยติด
เฮ้ยตัวนี้มันวิ่ง
ผมไม่อยากอยู่คนเดียว
ไวมากมันวิ่งไวมากแม่
พ่อหนุ่มบอกฟัง
เดี๋ยวพี่ไปดักเดี๋ยวพี่ไปดัก ไล่ไปไล่ไปพี่ดักเอง
เฮ้ย
พี่
เอ้า
ช่วยด้วย
บิ๊กโขดล้างไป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 
เดินผ่านเฉยเลย
ช่วยด้วยอย่าทำหนูเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ไปเรืออีกแล้วพี่
เฮ้ย
เขาไปเรียน step นี้มาจากไหนเนี่ย
บิ๊กไปเรืออีกแล้ว
อย่าทำฉันเลยไม่
หายไปไหนแล้ววะ
แล้วแม็กอยู่ไหนอะ
เรือเรือเรือหลังเรือ
ผมตายไปแล้ว
อยู่ตรงเรืออยู่
พี่บิ๊ก
พี่ผมตายไป
ตรงเรือ
จัดการ
แล้ว
นี่แหละแถวนี้แหละแถว
เนี่ยพี่ฆ่า
ไหนอะ
นี้แหละ
พี่ไว้ได้ก็ชนะแล้วพี่
เหรอ
ไม่อยู่ตรงเรือก็อยู่
ใช่พี่ผมตายแล้ว โดนเบอร์รี่กัด
เจออ้าฮ่าเลือดรถ
หวัดดี
เดี๋ยว
หวัดดี หวัดดี
มันมีวิธีสังเกตนะ
ทำไมนายไม่มองหน้าเราเลย
สังเกตคือ พี่ไว้ก็รู้เดี๋ยวพี่ไว้จะหลบเลยทีนี้ เขากินน้ำเหรอ
อุ้ยเจ็บ
เฮ้ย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 ผ่าน
หวัดดี
อะไร
เฮ้ย
อะไรเขาหลบอะไร
acting ไม่เนียน acting ไม่เนียน
เฮ้ยไหนใครไล่ใครไล่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีใครไล่หรอก ยืนอยู่เฉยๆรู้ เป็นไร
พี่เขาหายไปไหนวะ
เป็นอะไร
อยู่แถวเรือแหละไม่ได้ไปไหนดักทางอย่างดีอะ
ให้โอกาสหนีถ้าไม่หนี จะฟัน
พี่ไว้สู้ๆพี่
จะดีไหมจะดีไหม
สู้ๆพี่
acting เหนื่อยเนาะดูเหนื่อยเนาะ
เลยรอบด้วยกันพี่เลยรอบด้วยกันพี่จูไว้พี่
เจ้าหน้าที่แบ็คเราต้องสู้
ใช่พี่
ไฮเดอร์สู้
killer มันชนะมากพอละ
เขาหายไปไหนวะ
ฮันแน
อยู่แถว่นี้ เฮ้ย
ใครอ่ะ สวัสดีใครอ่ะ สวัสดี
ช็อตเมื่อกี้เหนื่อยจริงทั้งกั้นทั้งวิ่ง
ไม่เชื่อ เหนื่อยปลอม ปลอมมาก
หาให้ตายก็ไม่เจอพ่อหนุ่มชุดขาวหรอกบอกเลย
เฮ้ยเขาวิ่งกันเป็นแก๊งเลยอะเหี้ยละ
อืม
หายไปไหนวะแค่โค้งเดียวเองอ่ะ
พ่อหนุ่มเสื้อขาวมันก็มีเสื้อขาวอยู่แค่1
ไม่ใช่
2 3 4มันมีไม่กี่ตัวนะ
อ๋อ
แถวนี้ไม่ใช่เต้แถวนี้ไม่ใช่ แถวนี้เลือกหมดละ
ตัวนี้ไม่ใช่
เขาอยู่ไหนกันนะแม็ก
เขาอยู่แถวเมืองพี่
อ๋อเหรอ เขาขึ้นมาจากท่าเรือยัง
มองไม่เห็นเลยพี่
อ๋อเหรอ
ผมอยู่แบบสูงไง
โอเค
มันมองกดไม่ได้
ตามล่าหนุ่มกระโปรงขาว
ไปที่อื่นดีกว่าไม่ต้องล่าแล้ว
เฮ้ย
ไป
รอแล้ว
เฮ้ยเหลือ5 นาที
เฮ้ย
เอาว่ะพี่เอาว่ะ
ไฮเดอร์สู้
ดูพี่เราเหลือสองคน
เอ้ยเห็นไหมแม็กมันยังไม่ตุย แม็กมันหลอกแม็กมันเหลี่ยม นี่ใครอ่ะ
อืม
เนี่ย
เขาเอง
โอ้ผมเอง
โอเค
เฮ้ย
ใครจะกดก่อน
ใคร
กดไปแล้วไม่มี
พี่กดก่อนไหมเฮ้ยนี่ไงเจอตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น
ฮะ ตรงไหน
ตรง ตามมาตามมาตามมา
ลาก่อนพี่เขาวิ่งมาใส่ผม
item นั้นอะ
อ๋อเหรอ
เนี่ยอยู่แถวนี้
แถวไหนแถวแถวฟาร์มใช่ไหม
เนี่ย ใช่ใช่แถวฟาร์มเนี่ย
งั้นเต้กดไปยัง
มีใครเหลือ item อีกไหม
กดไปแล้ว
พี่เหลือแป๊บนึง พร้อมนะ
ครับ
เจอละ
มาดิมานัวข้างในเลย
ไปได้ไง
ไปแล้ว
มาสิ
มาแล้วมาแล้วเจอหนุ่มกระโปรงแล้ว
มาสิ
ไปแล้วเว้ย
พี่เต้อย่ามองผมแบบนั้นพี่
เสียดี
ไม่เห็นอ่ะมันอยู่ข้างนอกอ่ะ
พี่ทางเข้าไม่มีพี่
สู้ๆไฮเดอร์
ผมคานออกก่อนผมคานออกก่อน ไม่ได้ละ
อย่าฆ่าสายตาเลย
จ้องอยู่จ้องอยู่
พี่เต้พี่เต้อย่านะพี่
จุกเรืออีกแล้ว
โอ้ย
เจอแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อือฮ่า
พี่ไว้ช่วยพี่
เรียบร้อยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
อยู่ท่าเรืออยู่ท่าเรืออยู่ท่าเรือ
พี่บีกำลังไล่อยู่
โอเคท่าเรือ
เฮ้ย 3 นาที
อยู่ริมเล
พี่ไว้ พี่ไว้พี่ต้องชนะนะพี่
อ๋อเห็นแล้ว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 
จัดการลูบมันลูบมันเร็ววิ่งไปไปตามมันเร็วไป
กำลัง
ถึงแม้ว่าผมจะบอกให้พี่สู้แต่ผมก็จะฆ่าพี่อยู่ดี
สวยมาก
ทุบโต๊ะทำไม
Hider ไม่มีทางชนะ Hunter หรอกจำไว้
โอ้โหอย่างยากเลยอ่ะ
อุ้ยนิดเดียวเองอ่ะโอ้ย จบไปแล้วนะครับกับ Hide Hunter ก็ถ้าเกิดทุกคนอยากให้เราเล่นอีกนะครับลองคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับบ๊ายบาย